ไงทุกคนผมเอง เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เราจะมาวาด JoJo ล่าข้ามศตวรรษกันในเกม Roblox กับแมป Speed Draw แต่ก็ขอบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้หรอก แต่ก็จะพยายามวาดให้ได้อย่างสุดฝีมือเลย มาดูกันว่าผมจะวาดได้หล่อเท่ขนาดไหน กับตัวละครต่างๆในเรื่อง JoJo ถ้าทุกคนจะไปดูแล้วก็ก่อนอื่นเลย ฝากกดไลค์กด sub ให้ผมด้วย ถ้าทุกคนกดแล้วแล้วก็ไปดูโจทย์แรกกันเลยดีกว่า มาทุกคนมาดูกันว่าโจทย์แรกผมจะได้เป็นโจทย์อะไร ไป โจทย์แรกคือ รถ ว้าว โอ้โหโจทย์แรกก็มาไม่ทันเลย เป็นไงทุกคนดูเหมือนไหมตัวละครนี้ชื่ออะไรกันนะ อ๋อ ตัวนี้ชื่อคูโจโจทาโร่ เฮ้ยอันนี้วาดรูปสวยผมเอาไปเลย3คะแนนนี่พี่วาดไม่ตรงโจทย์เลย อันนี้ก็สวยเอาไป3คะแนนเหมือนกัน โอ้อันนี้ดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะเนี่ย ผมขออนุญาตให้2โว้อันนี้ก็ พอดูรู้เรื่องอยู่ก็สวยดีเอาไป2อันนี้ผมชักจะไม่แน่ใจแล้วว่ามันเป็นรถยี่ห้ออะไรนะฮะ เอาไป1นั่นแหละแค่นั้นแหละ ว้าว นี่รถของจริง ถ้วยกาแฟมาเลย ให้เลย5ดาว มาดูกันว่า โอเคผมไม่ได้ทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูโจทย์ถัดไปกัน ไม่นับเมื่อกี้ ผมว่าผมแค่วอร์มเฉยๆ ผมยังไม่ได้เอาจริงนี่ เดี๋ยวรอบนี้เอาจริง ชนะชัวร์ เมื่อกี้แค่วอร์ม ไปดูกัน โจทย์ต่อมาคือ หมา เหลือจะเชื่อ นะโอ้โหเป็นไงหมาโจโจ้สวยๆ มาดูกันว่าหมาโจโจ้ของเราจะเข้ารอบหรือไม่โอ้อันนี้สวย สวยดีเอาไปเลย3คะแนนบายนายยักษ์โอ้อันนี้ก็สวยดีเอาไป2แล้วกัน โอ้อันนี้น่ารักดี2โอ้อันนี้ผมให้1แล้วกัน เห็นแก่ความตั้งใจ อันนี้ก็น่ารักดี2คะแนน โอ้อันนี้น่ารักดีไปเลย3คะแนน ไอ้โจทย์ถัดไปผมว่าผมจะวาดดีโอดีกว่า เฮ้ยโอ้โหแล้วหมาเราเข้ารอบไงหมาใส่หมวกโจโจ้เราเข้ารอบเลยชื่ออะไรนะโจทาโร่ใช่หมาเราใส่หมวกโจทาโร่เข้ารอบเฉยมาโจทย์ถัดไปเนี่ยผมวาดนี้ดีกว่าดีโอเห็นเป็นมีมเยอะเหลือเกินในตัวนี้เดี๋ยวพี่วาดให้ดูเลยดูก่อนว่าโจทย์มันจะเข้าไหมถ้าโจทย์ไม่เข้าผมก็วาดไปเลยปล่อยจอยวาดเชลๆไป ไหนดูโจทย์สิการ์ตูนหุ้ยโอ้โหเข้าทางเลยทีนี้มาทุกคนไปวาดดีโอกันดีกว่า สวยงามมาก ดีโอของผม เป็นไงเป็นไง หล่อเท่เปล่าผมว่าค่อนข้างที่จะหล่อเท่พอสมควรอ๋ออันนี้เป็นการ์ตูนแบบว่างเปล่าเว้ยทุกคน ยังไม่ได้วาดแล้วก็ปิวไปเลย อันนี้ผมชักไม่แน่ใจว่าเป็นการ์ตูนเรื่องอะไรเว้ยทุกคนถ้างั้นผมขอให้อ้าวเอาโหวตไม่ทันโอ้ชินจังสวยมากเอาไป3คะแนน จากนายยักษ์พูดทำไมอ๋อนี่การ์ตูนช่องสวยงามผมให้2อ๋อคนก็น้อยเกินผู้ชนะโอเคชินจังมันอาจจะวาดสวยกว่าผมเว้ยไม่เป็นไรผมยอม เลย ยอมเลย เอา ข้อตักคะแนนเลยเปลี่ยนห้องดีกว่า โอ้เปลี่ยนห้องแล้วเป็นไงบ้างอ่ะโอ้โจทย์อะไรครับเนี่ย3นาทีมาวาดตัวอะไรดีไม่วาดไอ้นี่แล้วกันทรงผมมันดูประหลาดดีแต่ก็เท่อยู่นะ โอ้โหลงสีไม่ทัน เฮ้ย เปิดมาก็ สวยๆเลย ผมให้3คะแนน อวกาศดาวตก ว่าแต่ตัวที่ผมวาดเนี่ยมันชื่อว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมหาชื่อใน Google Map โอ้อันนี้สวยดี อันนี้สวยดี ผมให้เลย2อะไรอะโจลูโน โจบาน่า เฮ้ย ชื่ออย่างยาว แต่ทรงผมพี่แกเท่ดี โอ้อันนี้สวยดี เอาไปเลย4ดูสิ โจลูโน่ผม เฮ้ย เปลี่ยนห้องกันอีกปะ โจทย์ถัดมาคือเมาส์ เมาส์ที่แปลว่า หนู แต่ผมไม่วาดหนู <laughs> อันนี้น่าสนใจดี ไหนใครรู้จักตัวนี้บ้าง คอมเมนต์มา ผมไม่รู้จักมันหรอก แต่ผมก็วาดไปเลย โอ้เมาส์ก็ดูไม่ออกว่าเป็นเมาส์หนูหรือว่าเมาส์ที่มีชีวิตจริงๆ เฮ้ย โอ้โห อันนี้เป็นแมวเหรอ <laughs> มันดูไม่เหมือนหนูเลย ดูยังไงมันก็แมว อ๋อตัวอะไรเนี่ย เอาไป2แล้วกัน ผู้ชนะคือ โอ้โห โอ้ยไอหนูตัวนี้โอ้ผมมองไม่ทันเหรอ ผมไม่น่าจะได้โหวตแล้วมั้งอันเนี้ยและผมก็ได้ที่2มา มา เดี๋ยวมาดูโจทย์สุดท้ายกัน ว่าผมจะวาดตัวอะไร ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าจะวาดตัวอะไรนะ ดาบ ดาบอย่างนั้นหรืออ๋อผมดูก่อนว่าตัวอะไรมันเหมาะกับดาบ ไอ้โจโจ้นี่มันใช้ดาบต่อสู้กันบ้างไหมเนี่ย ผมไม่เคยดูอ่ะ เพราะฉะนั้นผมจึงไม่แน่ใจ ว่าตัวไหนมันใช้ดาบบ้าง โอ้นี่ไง ใช้ดาบ มาตัวสุดท้าย มีใครเดาถูกบ้างว่าตัวนี้คือตัวอะไร ซึ่งผมก็ไม่รู้จักมันเหมือนเคย แต่ผมเห็นแล้วก็ น่าจะเรื่องนี้แหละ ผมก็เลยเอามาวาดเลย เฮ้ย นี่ดาบ ศักดิ์สิทธิ์ครูเซเดอร์เอาไปเลย2ดาว โอ้นี่ดาบเป็นเทนแน่ๆ2ดาวเลย โอ้โห อันนี้ สวยมากเท่มากเอาไปเลย5ดาว โอ้อันนี้ดาบ แต่มองยังไงก็ไม่ใช่ดาบผมให้1แล้วกัน โอ้อันนี้ดาบแบบน้องๆวาดแบบน่ารักมากเอาไปเลย2ดาวบายนายยักษ์ พูดทำไม มาทุกคนมาดูผู้ชนะกันว่าผมจะชนะหรือไม่ โอ้สรุปก็คือดาบเป็นเทนชนะ เอาล่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับการวาดอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษที่ผมวาดออกมาได้โคตรจะมั่วเลย สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าอยากจะให้วาดอนิเมะอะไรเป็นเรื่องถัดไปก็คอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับคลิปนี้บาย